สามหางล่างเน้นๆลือลั่นสนั่นเมือง แม่สุรีแม่นมากแม่นมากขั้นเทพ สูตรนี้30 ปีไม่มีหลุดอาจารย์พานทอง คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนลันลาซ่อมผ้าพารวยนะคะพบกันอีกครั้งค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เราจะพบกันบ่อยสักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าแม่มอนว่างงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 2-3 หมื่นเนาะภายในอาทิตย์นี้ไปคลินิกมาแล้ว3เที่ยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้แม่มอนมีแนวทางหลายท่านหลายอาจารย์เลยนะคะที่จะนำมาอัปเดตนำมาแบ่งปันเนาะค่ะ ค่ะใครเข้ามาแล้วฝากนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเลยค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา3หางล่างเน้นๆนะคะมี96เนาะค่ะขึ้นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่มอนก็ได้บอกว่าเน้นล่างกันบนนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองใครที่ได้ใครที่ปังก็ยินดีด้วยนะคะ แม่มอนบอกแต่คนอื่นถามว่าแม่มอนใดบ่แม่มอนบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าบุญบ่มาเนาะค่ะภาระบ่สงอยู่ค่ะพี่น้องงวดใหม่นะคะให้มาแล้ว17มกราคม66ล่างเน้นๆดูชุด16ชุดกำลังดีก่อนเนาะค่ะ31 30 33 39 51 50 53 59 61 60 63 69 81 80 83 89และก็ตัดออกมาแล้วค่ะ3หางล่างเน้นๆนะคะ63 50 83นะคะระวังเบิ้ลที่33เนาะค่ะสำหรับงวดนี้17มกราคม66นะคะถูกใจตรงใจหรือเปล่าคะ50เนาะค่ะ5005ตรงกับหลายท่านหลายอาจารย์8338ก็เช่นเดียวกันที่บ่มีตรงหลายเจ้าก็คงจะเป็น63เนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วจะให้93ก็ระวังนะคะถ้า93ดังมากๆก็อาจจะกลับหัวเป็น63ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้แค่เว้าซื่อๆเนาะค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ CR แม่สุรีนะคะงวดที่ผ่านมาค่ะเข้าที่ 69 นะคะ2ตัวกลับบนนะคะงวดใหม่ให้มาแล้ว17 เดือน 1 66 นะคะเด่นที่เลข 5 ค่ะท่านผู้ชม 53 54 56 นะคะชุด 3 ตัว 250 543 และ 945 นะคะชุดกันให้กันที่ 25 และ 43 ค่ะ และก็มาต่อกันที่แนวทางของแม่นมากนะคะแม่นมากใบขาวงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2566 เด่นที่เลข 3 ค่ะท่านผู้ชม 31 32 33 63 73 83 เนาะค่ะ 6383 ก็มีในแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะชุด 33 ที่ให้กันก็มีเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะมาที่แม่นมากขั้นเทพนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้าเฉพาะเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเข้าที่เลข6เนาะค่ะให้66นะคะกลับหัวเป็น9ตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะออกที่96นะคะสำหรับงวดใหม่ให้มาแล้วเด่นที่เลข2ค่ะท่านผู้ชม02 12 22 72และ92นะคะสำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมถ้าหากว่าแม่นมากเด่นที่เลข3แม่นมากขั้นเทพเด่นที่เลข2ก็จะมี32ด้วยนะคะมักบ่ค่ะพี่น้อง และ02ของแม่นมากขั้นเทพนะคะก็มาตรงกับแนวทางชุดเน้นของแอดประเสริฐนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ผมว่ามีเลข9นะคะนั่นก็คือ79ค่ะท่านผู้ชมกับเลข2นะคะเลข2ก็ให้มาที่20นะคะโชคดีปี66ครับเลขนี้งวดนี้เลขออกต่ำเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ2020เน้นบนนะคะท่านผู้ชมถ้า02เน้นล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนมากจะเป็นแบบหันเนาะค่ะ อันนี้อ้างอิงจากเหตุผลส่วนตัวของแม่มอนเนาะค่ะตามที่เห็นมาเนาะค่ะสำหรับสถิติ02จะอยู่ล่าง20จะเป็นบนสันดอกว้าพี่น้อง ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของม้ามืดนะคะให้หางเดียวเลยนะคะล่างตรงๆ35เนาะค่ะซื้อแค่พอได้ลุ้นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนและล่างของแอดนางฟ้าค่ะรูดที่0และ1นะคะ17 เดือน 1 66 04 05 06 14 15 16 24 25และ26นะคะ ชุดต่อมาค่ะ สูตรนี้ 30 ปีไม่มีหลุดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เลขของอาจารย์พานทองนะคะ 17 มกราคม 66 นะคะ วิ่งบนที่เลข 9 เป็นหลัก 10 เด้อค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัวบนเม็ดเดียว 591 นะคะ 2 ตัวบนก็คือ 91 ค่ะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดล่างวิ่งที่เลข 3 นะคะ 3 อยู่หลัก 10 เด้อค่ะพี่น้อง 2 ตัวล่างให้มาที่ 38 นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าเลขจะออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือแนวทางนะคะ เบิ่งไว้ค่ะ มักกะจัดบ่มักกะพานเนาะค่ะ 3883 ตรงกับ ล่าง 3 หางเน้นๆของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง และอีกหลายท่านหลายอาจารย์นะคะ อาจารย์คมก็ให้ชุดนี้ด้วยค่ะพี่น้องหวยช่างคมนะคะ ส่วนชุด 3 ตัวถ้างวดนี้ออก 591 นะคะท่านผู้ชมก็จะเปลี่ยนแค่แต้มเดียวเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมา 196 เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็รอลุ้นกันนะคะ ส่วนแนวทางชุดนี้ค่ะเป็นชุดเน้นของผมชื่อดำนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ 17 เดือน 1 66 นะคะ เน้นที่ 33 และ 35 นะคะ ชุด 3 ตัวคือ 035 335 และ 067 นะคะ เน้นที่ 635 ค่ะ 36 35 และ 65 เด้อค่ะ และก็มาต่อกันที่ชุดนี้ค่ะ เขาบอกว่าสูตรเลิกจนนะคะท่านผู้ชม 17 เดือน 1 66 นะคะ 715 815 915 นะคะ 915 ก็ตรงกับแนวทางชุดของ สูตร 30 ปีไม่มีหลุดนะคะท่านผู้ชมของอาจารย์พานทองเนาะค่ะ และปีที่ผ่านมาปี 64 นะคะ หรือว่าปี 65 ค่ะท่านผู้ชมออก 159 นะคะ ปี 65 เนาะค่ะพี่น้องเนาะปีที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดนี้จะมาหรือเปล่าจะมาเป็นงวดเดียวกันไหมรอลุ้นกันนะคะ 2 ตัว 90 92 93 95 และ 15 นะคะ ถูกใจตรงใจหรือเปล่าคะสำหรับหลัก 9 หรือว่าจะมาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เต๋านะคะ อาจารย์เต๋าก็ให้ล่างที่เลข 9 เหมือนกันค่ะ 92 93 94 นะคะ กันล็อกที่ 83 นะคะท่านผู้ชมสำหรับล่างอาจารย์เต๋าค่ะ บนอย่างบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะท่านผู้ชม ทุกสำนักทุกอาจารย์เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะค่ะ สิ่งที่แน่นอนที่สุดในโลกนี้คือความไม่แน่นอน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ